สวัสดีครับพบกับมาวัฒนายแสนเสนากุลชชนะครับวันนี้จะมาสุ่มกัชชากันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วอาราชาปาทาเยอปาตาเทเทนาอปาทีวเททิ นะครับอ่ะ เปิดหน่อยเพิ่มบรรยากาศ
สินค้าก็มีคุณภาพราคาไม่แพงนี่คุณถ้าให้ฉันไปหลอกเปลี่ยนใจอ่ะคงไม่ทันนะ
พาไปตกใจว่าไม่รู้ตัว เมื่อกี้ผมไปเล่นได้เศษมาแล้วตอนนี้เลเวลของผมก็ เจ็ดสิบแล้วนะครับ เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบมันน่าตกมันน่า
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอโอเค ใช้เวลาไปเล่นครึ่งชั่วโมงอ่ะเออเออมาจะมาสุ่มกัชชากันอ่ะ เชเชสูตรหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง
อ่า
สอง สาม โชคเข้ามาโชคเข้ามา โชค
กระชากนี้แทนอะ
สูตร โชคเข้ามา โชคเข้ามา การ์ด สองถ้าสองดาวจะมีโอกาสได้ตัวดีๆ แต่ถ้าหนึ่งดาวมีโอกาสได้ เออ
เอ้า
ยกเลิกแล้วก็หนึ่งสอง อะไรเยอปจเทเทนาอปาทิยาปาจโตเต
เอากดไปแล้วอ่ะ
ไม่ปาก ไป
การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้จะมีการพิจารณามาตรการกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ โดย
ได
ผู้มีรายได้น้อยสามารถซื้อบ้านได้ค่ะ
้
นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า มาตรการกระตุ้นภาคอสังหา เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อต้องการแก้ปัญหาการที่สถาบันการเงินพิจารณาปล่อยสินเชื่ออย่างเข้มงวดในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัว
ไปแล้ว กูไม่ถ่ายคลิปแล้วแหละ
และช่วยกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ให้ดีขึ้น
จะเอาอีกสี่สิบรูบี้ไหม
ซื้อลดลง
อืม
เบื้องต้นกระทรวงการคลังเสนอการลดค่าธรรมเนียมการโอนจากศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเมื่อน้องผมขอก็ ปัดตาเยไปเลย
เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หก เดือน
สอง
สำหรับการซื้อขายบ้านในทุกตลาดราคา
สาม
โดยนายสมคิดการปรับลดภาษีธุรกิจเฉพาะ
อาราชาปาชเย อปาจเทเทนา
จาก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ลงเหลือศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อปาทิยาปาจโตเทติ
ด้วย เพื่อให้มีแรงกระตุ้นกำลังซื้อได้มากขึ้น
โอเค
เพราะหากลดค่าธรรมเนียมอย่างเดียวอาจจะไป
มา
อย่างไรก็ตามขึ้นอยู่กับที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
จะสุ่มดีไหมเนี่ย
จะเห็นว่าการปรับลดภาษีธุรกิจเฉพาะ
คุณแม็กกี้เอาดีไหม
จะเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการหรือไม่ ขณะที่มาตรการในส่วนที่ช่วยเหลือ
ตกเตียง
งั้นก็ไม่เอา
ผู้มีรายได้น้อยนั้น ให้ธนาคารอาคารสงเคราะห์เพิ่มวงเงินสินเชื่อผ่อนปรนจาก หนึ่งหมื่น ล้านบาทเป็นสองหมื่น
ช่วงนี้เลนเจอร์กว่าจะกว่าจะได้ก็ได้ยากซะด้วย
ล้านบาท โดยจำกัดสินเชื่อเฉพาะบ้านราคาต่ำกว่า สาม ล้านบาท สำหรับผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลาง พร้อมกับให้ระยะเวลาการผ่อนชำระนานขึ้น และลดยอดการผ่อนชำระในแต่ละเดือน
ขอเวลาตัดสินใจนะ
ให้ลดให้กับผู้ซื้อ ผู้ประกอบการรถโดยสารเอกชนยื่นข้อเสนอให้ภาครัฐช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายหลังจากที่ผู้โดยสารนั้นลดลงแล้วกว่า
เอาก็เอาวะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมยินดีทำการตลาดแข่งขันราคากับสายการบินโลคอสต์
แก้มาเราต้องทำแบบนี้
ภาพยนตร์นายกสมาคม
แล้วมันจะ
อาเฉินชัยวัฒน์
ได้
เพื่อเขียนข้อเสนอให้ภาครัฐช่วยเหลือผู้
จนเกาะโรด เอ๊ะเอ๊ะเอาเราจะป่าจะเย่มันจะเด้เลยนะ เย่เย่เย่ เย่ เห็นอย่างที่ผมเห็นไหม อ่า ตัวดีนะ นะว่าเป็นตัวดี ถือว่าการบูชาครั้งนี้เราจะเอาไปใช้ครั้งครั้งต่อไป เดี๋ยวจะ
ไอตัวนี้ไง ทอดนิดด้วย
limited limited time offer
เหรอ
โอ้โชคดีของเรามาซะแล้ว เราไปดูตัวใหม่ที่ได้กันนะจ๊ะ บายดีเจซิว สามพัน แปด
ระวังนี่มันเป็นยังไง
แป๊บนึงนะ เราจะเอา จุนกบไปอัพเฮงเจียเลยไหม คือเอาจิเฮงเจียทิ้งไป
มหาราชเมืองท่าช้างต่อไป
มีมีด็อกเตอร์เลียวนาร์ดสองหกดาวตั้งสองไปอัพกันดีกว่า ไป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  ไปไป ไปไป แฟลรถ แฟลรถยนต์ ไป อัพกัน
คณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวีดิทัศน์สาธารณะตามแนวภาพยนตร์อาบัติศาสนาเด็กเยาวชนและจิตวิท
โอ้
กระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกันตรวจสอบเนื้อหา
สองแสนสาม สองล้านเก้า สี่แสนสาม
ของพระสงฆ์
ขนาดแรกผมยังไม่ถึงเลย จะไปรอดไหมเนี่ย
ที่ตลอดไปอย่างที่นี้แล้ว จิตสำนึกและความ
แสนเก้าสามล้านห้า สี่
เอาหน้า
อืม เต็ม มีทางเดียวแล้วครับ
บันเทิงกลุ่มหนึ่งที่
ก็ขอให้เทพเจ้าเห็น เพิ่มเลเวลให้นี่อย่างรวดเร็ว โอ้ยวิชานี้ได้ผล อารัตปาใช้อารัตปาใช้ หก เจ็ดดาว ไม่ได้ อารัตปาชยาปัจเทเทนาปัจจยาปัจโชเทแล้วก็ เสร็จแล้วก็ แล้วก็กดสามครั้งกดสามครั้งกดกดยกเลิกสามครั้งเสร็จแล้วก็ ทำสมาธิแล้วก็สุ่มแล้วก็ เอาหน้าจอปิดไปกับเคสหรือไม่ก็คว่ำไปกับพื้น แล้วก็เปิดมา ช่วยเพิ่มแรงกระตุ้นได้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้บายบายสวัสดีครับ